สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ละตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้ บอกพี่น้องเขารู้จักว่าตอนนี้เขาเดินทางมาฮอดสารคาม บ้าน โอ้ร้านสมยศกับมินิ คอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ ร้านสมยศพี่น้องร้านสมยศอยู่ในสารคามเฮา ข้างหม้อไม้สั่นเพิ่นว่า ตอนนี้มาฮอดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ต่างคนต่างแยกย้าย
ปาดได้ซื้อด้วย
หาหมองอยู่หมองเซา หาหมองอยู่หมองนอน แต่ว่าตอนนี้
กล้ากินแบบแตงโม เบียร์เย็นๆแค่นี้
โว้ยเอา เพิ่นพาเพิ่นเปิดห้องแอร์ให้อยู่แม่พ่อเป็นหยังจังมาอยู่นี่หึ
โอ้ยวาสนาผสมแหเพิ่น
เอา
ใช่
สมแอร์จังไดเพิ่นเอิดแอร์ให้อยู่ทางในเย็นคือหยังนี่แม่ แต่มานอนตากลม
อยู่ที่ละมันสมของ
มันมักที่
โอ้ ยเนาะ โอ้ยลูกจมให้เจ้าอยู่ทางในพุ่นน่ะ
จมรวด
อันผู้เฒ่ามักแอร์ผู้เฒ่าว่านี่ ลูกสิสร้างเฮียนสร้างซานให้ ลูกสิสร้างเฮียนสร้างซานเขาสิติดแอร์ให้พร้อม
ต้นฮอนสิไปถือเกียร์ไข่เนี่ย
เอ้ยบ่ไข่ดอก ปรับสภาพปรับจิตใจมัน ตรงกันมันก็บ่ไข่
มึงแล้ว สู่นี่บ่ได้เลยบ่อยู่
เจ๊ เนี่ย FC ว่าสิมาหับไปนอนห้องแอร์บ่ไปตาซั่น
โอ้ยไปบ่ได้หรอกวาสนาผสมแหเพิ่นไข่
โอ้ย บ่เว้านำดอกผู้เฒ่า มันว่าผู้เฒ่าแล้ว
ผู้เฒ่าอยู่แต่น้ำทงให้ทงหน้าเท่านั้นแหละ
โอ้ย เอาไปหาเลาะเบิ่งพาพี่น้องเอาเลาะเบิ่งกันว่า เฮามาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาคันเดียวพี่น้อง มารถคันเดียว มินิคอนเสิร์ต
แล้วให้ออกทางนี้ที่ออกว่าถือดอกออกทางไหนบ่
มินิคอนเสิร์ต
เขามหาลัยเขาหมอเลย
อยู่เส้นใดก่อนนี่ อยู่ข้าง คือข้างหมอใหม่ ข้างหมอใหม่ พาพี่น้องหันหลอกเบิ่ง จะเฟิ่มไล่ตาเด้อพี่น้อง แดดแดดตอนนี้เหลี่ยมตา เหลี่ยมตาบักคักอูด โอ้ สถานที่ นี่พี่น้อง ร้าน สมยศมอใหม่พี่น้องสมยศมอใหม่มาให้กำลังใจ กับทีมงานมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้อง ที่บ้าน สมยศมอใหม่ ยศมอใหม่พี่น้อง เขาพาเขาไปเบิ่งสถานที่ข้างใน สถานที่ข้างในจัดไว้เตรียม ต้อนรับถ่าย FC เฮา ต้อนรับ FC ว่าโธ่พี่น้องพุ่นน่ะ น่าเที่ยวที่สุดเลย น่าเที่ยวที่สุดเลย พี่น้องมา จ้าตัว โอ้ พาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงเริ่มเล่น3 ทุ่มของอันทีม นี่สาวน้อยเฮาเริ่ม3 ทุ่มแต่ว่าร้านเขาเจ้าเริ่มแต่ ก่อนอยู่ ร้านเขาเจ้าเริ่มก่อนอยู่ ทีม มินิสาวน้อยเฮา คัก พี่น้องเขาเบิ่งทางใน หม่อง หมดแม่ดูกระจันตายพากันพักอยู่ทางในพี่น้อง จ้ะมาทางพี่น้องกุ้งกำลังจัดหม่องให้อยู่
เดี๋ยวไรบ่มีให้ เพราะว่า
จัดหม่อง
หมอลำไว้ในเบิร์ด
โอ
เดี๋ยวแดนเซอร์เดี๋ยวไปกางเต็นท์ข้างนอก
้ โอ้อันเอาอัน
เดี๋ยวเอาเต็นท์ของเขามันจะมาอยู่
ใส่บัดเนียนอันประตูออกอยู่ทางใดบัดนั้นเสื้อ
ประตูออกมีอยู่มุมข้างห้องนั่น
โอ้มีประตูออกอยู่ทางนั้นอยู่
เพราะว่าจะออก
ได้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 
ครอบครัวเพิ่นอยู่ตลอดไหม
แล้วแต่หนูสิจัด
เรียกใส่ว่ามีมาตั้งไหนไปถือว่าจะได้มีมอไซค์นี่เลย
แล้วแต่หนูสิจัด แล้วแต่หนูสิจัดน้องกุ้งเป็นผู้จัดหม่องให้อยู่ให้เศร้าไปหน่อย พาเข้าไปเบิ่งทางใน เฮล เอา <laughs> มันยังมีเป็นเลียดอยู่ บ่ได้ว่าดอกอันผู้นอนอยู่นี่อันแต่ผู้นอนอยู่เทิงกันแหม่เมียบเลียดอยู่แหม่ห่างเคียงทีมใดนอน
เขาก็บ่ให้เว้า
พุ่นน่ะ
สั่งบ่เว้า
ลูกสั่งว่าบ่ให้เว้า เอ้ย โอ้ยก็บ่กินต้มอึ่งปีนี้ เออเอาหันนะพี่น้องปันปันสวัสดีค่ะลูกเอ้ย ตอนนี้ พ่อใหญ่หวังเดี๋ยวนี้นั่น ตาน่ะ
บ่แม่นผู้เฒ่ามันบ่สมห้องเอง
คอยถามแล้วนะ ให้เราอยู่จังซั่นซะว่าซั่น ให้อยู่จังซั่นซะ
เลาเฒ่าแล้ว
เออ อันเฮ็ดเอา FC ว่าสิมาหาไปนอนห้องแอร์บ่ไปแต่โอ้บ่ไปดอกว่าซั่นผมขออยู่จังซี่ ทางในมันเย็นดีกะด้อแม่บ่ไปว่านะ โอ้ยเนี่ยเพิ่นว่าเนาะ ผู้เฒ่า ถืกกินลมยังค่อยอยู่ได้ แต่กับเด็กน้อยก็แต่เฮานี่ต้องอยู่ในแอร์จั่งซี้ล่ะจั่งมีความสุข
ค่อยเย็นดี
ว่าสิพาพี่น้องเฮารอเบิ่งข้างนอกแล้วมันร้อนน่ะ ร้อนแฮงแฮงข้างนอกน่ะ
อ๋อ
เลยเอ้าเข้ามาทางในมาเล่นทางในพี่ซะเถาะ
อ๋อ
มาเล่นทางในพี่ซะเถาะมานั่งคุยกันเว้ากันอยู่ทางในพี่ซะเถาะ ว่าสิบ้านสิมีหมู่หลายดอกมี
หัวเองเว้าเองเอาไปลงไป ลุง
งวกไปเห็นแม่ยามใดก็หัวยามนั้นเนาะยังว่าบ่กินต้มอึ่งก็ยัง
บอกเพื่อนลูกชายเพิ่นอยู่
เว้าเพิ่นลูกชายว่าจังไดก็ลูกชายลูกชายบ่มานำมื้อนี้
ก็คือดีแท้ว่าซั่น
ลูกชาย การใช้วิไลศิลป์ หนีแม่ไปขึ้นรถคันใหม่พุ่นเนาะ
บ๊ายบายเลยว่ะ
นักร้องเสียงไหลดิ
ยังก็อีน้องสามมันว่า
นักร้องเสียงไหล
นักร้อง หนุ่มเสียงไหลการใช้บรรลัยศิลป์ อีสามมันตั้งชื่อ เอานั่งอยู่นำกันบ่ทันโดนก็กัดกันหาแต่นำมากัดได้กัดแก๊ดกัดแก๊ด สามหาแนวมาให้ตั้งแต่กันมาว่าตั้งแต่กันอยู่ขึ้น คักคือหยังนี่ โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อเริ่มเฮาเริ่มงานจากทุ่มก่อนมื้อแลง เห็นหัวหน้าลงมาว่า3 ทุ่ม เฮาเริ่มเล่น3 ทุ่มแต่ว่า เฮาสิ check sound 4 โมงแลง
เล่น3 ทุ่ม
เล่น3 ทุ่ม
อันเลิกบ่ทันได้กำหนด
อันเลิกบ่ทันกำหนดติ เล่นไปเรื่อยๆค่ะที่มีคนเบิ่งก็สิเล่นไปเรื่อยๆติ อืม ดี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 มาพี่น้องมา ตอนนี้คันผู้ใดมาแล้วก็ ส่งสัญญาณแหน่เด้อผู้ใดอ้อมแอ้มอยู่รอนี่ใกล้ๆนี่ มารับ แม่ลำเภากับแม่ใหญ่ดูกไปกิน
เห็นร้านนั่น
แนวแซ่บๆแหน่
แม่
พ่อใหญ่หวังเราบ่ไปก็สร้าง
เห็นร้านเนื้อย่างอยู่ข้างๆแม่
นั่น <laughs> มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
กิน เห็นนั่นร้านเนื้อย่าง
แม่ก็
ข้างๆ
รถไปนำแน่
บ่ได้กินโดนแล้ว
พ่อใหญ่หวังเราบ่ไปก็สร้าง
เฮ็ดจังไดจังสิได้กินว่ามีเงินมีทอง
คันพระเอกนางเอกเขาเจ้าบอกจังซี่มีผู้มารับแล้วเด้ แต่เฮาเขาเจ้าสิว่าจังซี่ล่ะ แล้วแต่ <laughs> ดองปลาแดกมาให้แล้ว
ของมันทองแล้วของปลาแดก
หวัง
อยากเปลี่ยนอาหารน่ะอยากเปลี่ยนอาหารกินแน่
อาจารย์สิว่า
นะกระเพาะมันรับบ่ไหวแล้วของปลาแดก
หาลังเที่ยมาแล้วเขาก็กินแนวอื่นเป็นอยู่ก็ยัง แม่ก็อันนั้นปลาแดกก็มักคือ แต่ละมื้อนี่ขาดปลาแดกบ่ได้ แต่ว่าก็มีแนวอื่นแจมอยู่
พวกพ่อไปนอนอยู่ไส
โอ้ย เดี๋ยวนี้ยึดอยู่ข้างรถกับไอ้หนุ่ย ไอ้หนุ่ยเป็นผู้พาบักโมให้กันกินอยู่หั่น เลี้ยงยามามกันอยู่หั่น
เอาลงมากินบ่ล่ะ เลี้ยงหมูอยู่หั่น
บ่รู้แต่ว่า อันไอ้หนุ่ย ข้อยไปฮอดเห็นแต่ไอ้หนุ่ยปาดบักโมสู่กินอยู่หั่น เลี้ยงกันอยู่หั่นล่ะสองคนเพิ่น
คือมันคือเขาสิหิวซั่น
เอ้า
ซุมหนึ่งอยู่ไสอยู่หั่น
เขาสิหิวก็ไปซั่นตั๊ว ไปหาแนวมาสู่ข้อยกินติล่ะ
ในห้องแอร์บ่ไปแล้ว อยากไปกิน ขออนุญาตพี่น้องไปกินข้าวเจ้าบ้านก่อนนะครับ คลิปนี้ซ้ำนี้บอกพี่น้องว่าผมหยดแล้ว
จ้า
มาแล้วพ้อกันมื้อนี้ครับพี่น้องเอานะครับ
จ้า
อย่าลืมมาไว้ใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาร้านสมยศสารคาม
ไปเมื่อพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ถือสู้คน อาจจะจากไปไข้เจ็บ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ